สวัสดีครับผมอูนะนั่นนี่คือโดเดี่ยวมาเล่นเกมคนเดียวอยู่ในเกม ogu and the Secret Forest ก็เราจะได้รับบทบาทเป็น ตุ่นปากเป็ด ตุ่นตัวน้อย พร้อมออกผจญภัยโลกกว้าง อันนี้คือผมเคยเล่นไว้เมื่อนานมามากๆนะ ตอนที่เกมออกใหม่ๆ ซึ่งก็ในเมื่อเรามาทำคลิปก็ เริ่มใหม่กันเลย เกมนี้เหมือนจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะ อันนี้ผมก็ดูผ่านใน Twitter เนื่องจากว่าในไลน์นี้ผมก็ใช้สติกเกอร์ของน้องตุ่นตัวนี้ ซึ่งผมชอบมาก นี่มีกบด้วย โอ้เกม มันน่ารักจัดเอาจริงๆ นี่ <laughs> โอ้โคตรเท่ โอ้ย นี่เขาเรียกว่าอันนี้ว่าอะไรนะสวิงไหม นี่ หั่นเป็น3ท่อน โอ้ย เราเป็น baby โอกุ ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็น baby ก็จะมีคุณพ่อด้วย ตัวมันโคตรน่ารักเลย วิธีขยับ โอเคจริงๆเกมนี้เขาแนะนำให้ใช้จอยสติ๊กในการเล่นนะ แต่ว่าผม ถนัดเมาส์คีย์บอร์ดมากกว่า เดี๋ยวนะ อ๋อ เดินด้วยปุ่มลูกศรเลย โอเค นี่นั่งได้ด้วย น่ารักจัด โตกุ อ๋อ จะไปผจญภัยเหรอลูก อย่าลืมเอาหมวก แล้วก็เอาสวิงไปด้วยนะ ก่อนจะออกไปนะลูก quest ใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัย สวิง เย่ butterfly net baby โอกุ กับสวิงอันล้ำค่าของเขา มันดูเปราะบางนะ แต่ว่า มันก็ใช้งานได้ดีเลย ตึ๊บตึ๊บอันนี้อะไรห้องพ่อ โอ้โห เตียงเบอร์เริ่มเลยพ่อ นอนด้วยได้เปล่า นี่มีหมวก เก็บหมวก เย่ หมวกผจญภัย คุณจะต้องใส่หมวกผจญภัยไปด้วย เพราะว่าทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นนักผจญภัย โอ้โห ตอนนั่งมันตุกติกมากเลย น่ารักจัด โอเค คุยเลย นี่สวิงพร้อมแล้วครับ หมวกก็พร้อม นี่ โชว์ไปที ว่าไงครับป้า โอ้กอดกันด้วย น่ารักจัด ดูแลตัวเองด้วยเหรอลูก แล้วก็ อย่าไปที่ที่มันอันตรายนะลูกนะ โอเคครับป้า นี่กองทรายทำลายได้ไหม วิ่งใส่ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ชุบชุบชุบ กด A เพื่อ อะไร โจมตี เก็บมา เย้ ใบไม้ ใบไม้ธรรมดาที่หาได้ทั่วไป โอ้ นั่งได้ทุกที่เลยอะ โอเคไปไปไป อุ๊ยนี่อะไรเอ่ย ก็กิ่งไม้ธรรมดาเหมือนกันหาได้ทั่วไปเหมือนกัน โอเคไปไป อุ๊ย อันนี้อะไรเขาแกะ scapegoat แพะ แกะ Mister Sheep Miss Sheep โอ้มันดีมากเลยเนาะที่ออกมาข้างนอกแล้วก็มาวิ่งเล่นเนี่ยแล้วก็อย่าตามคนแปลกหน้าไปล่ะเข้าใจไหมดูแลตัวเองด้วยล่ะหนู ได้เลยครับ นี่อะไร พี่บัว ฉันน่ะก็เคยเป็นนักผจญภัยเหมือนกับนายนั่นแหละนะ แต่ว่า เดี๋ยวอะไรมีปัญหาหัวเข่า ถ้าผมแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอ้สวิงกับหมวกผจญภัย นั่นมาเป็นของจำเป็นมากนะต่อการเดินทางนะ แล้วก็ เธอใส่แล้วดูดีมากเลยนะอันนี้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยลุงอ๋อลุงหมู อ๋อแล้วเกมนี้เขาพัฒนาโดยฝั่งเกาหลีนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเป็นป้ายแบบ มีแต่ภาษาเกาหลี โอเค เดินต่อโอ้นั่งได้ทุกที่จริงๆแฮะ ตรงเนี้ยก็ดีก็นั่งได้ โอเค อุ๊ย ตัวอะไรเอ่ย อีกาหรืออีกาอีกามั้งนะ ไปตาม โอ้ friend ดูกี้ เป็นเพื่อนของเบบี้โอกุเพื่อนบ้าน สามารถ make friend กันได้ระหว่างการเดินทางแล้วก็เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็จะ add เบอร์ใส่กัน สวัสดีครับ ว่าไงเบบี้โอกุจะไปไหนแล้ววันนี้ ไปผจญภัยใช่เปล่า ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็โทรมาได้เลยนะถ้ามีเรื่องที่ต้องการให้ช่วย เออนกดำอ๋อนกดำ blackbird beetle อะ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเห็นว่าจะไปเหมือนทางด้านขวานะแต่ข้างบนมีอะไรลงน้ำได้เปล่าไม่ได้มีกบตรงนู้นด้วย ที่เราไปช่วยกบตอนแรกใช่ไหมมันคือตรงนี้ใช่ไหม อ่ะอุ๊นั่นไง Blackbird singing in the dead of night นี่ถังขยะโอเค คอ ถ้าคุณมีปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวคนเดียวได้คุณก็โทรเรียกเพื่อนมาช่วยซะ เปิด หนังสือโทรศัพท์มันโฟนบุ๊กมันควรจะแปลอะไรที่มันเท่ๆกว่านี้ นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรสมุดเหลืองเหรอ เล่มเหลือง เบบี้โอกุไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวคนเดียวได้ก็เลยโทรหาเพื่อนซะ ฮัลโหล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 ทำอะไรได้ ขุดดิน โอเค ขอบคุณครับ อ่ะตามตรงไปลูก เอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย รูปปั้นหิน ยังไงครับ นี่ยานโบราณเท่จัด ข้างบนนี่คือ กวางแบบติดปีก ยูนิคอร์น เอ้ย เปกาซัส ไป เข้าไป นะครับ นี่แล้วพ่อก็บอกว่าอย่าตามคนแปลกหน้า เอ้ยใช่พ่อพ่อบอกว่าอย่าไปที่อันตราย ส่วน น้าแกะเขาก็บอกว่า อย่าตามคนแปลกหน้า แต่จริงๆก็ไม่ใช่คนหรอก ไม่เป็นไร อันนี้เท่าไหร่เนี่ย3 6 6วงแหวนแสบตา Heart of the World หัวใจแห่ง โลก เสียงที่ไม่คุ้นเคยเสียงที่ไม่รู้จักสิ ขอโทษนะที่ต้องมาอัญเชิญนายมาแบบนี้ แต่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาในที่ที่แปลกหูแปลกตานะแต่ว่า โลกนี้น่ะ มันต้องการคนแบบนายจริงๆนะโอกู โลกที่พังทลายต้องการความช่วยเหลือจากนาย นี่คือขนนก เอาขนนกนี่ไปแล้วก็ไปที่ Sunrise หมู่บ้านทางตะวันออก ที่ที่พระอาทิตย์ขึ้น เชื่อเขาเลยเหรอเชื่อเขาเลยปะ สุดยอด เย้ได้ขนนกสีดำมาโอ้ rainbow feather ขนนกรุ้งขนนกนี้มาอยู่ในกระเป๋าของคุณตอนที่คุณมาถึงในโลกที่ไม่รู้จักมันเป็นสีดำแต่ว่ามันก็มีสีรุ้งติดอยู่ข้างล่างด้วยนะ แล้วก็กิกี้ Holy monkey อะไรผู้นำเผ่าก็บอกว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีฮีโร่เข้ามาช่วยโลกนี้ไว้ แต่ ฉันไม่ได้หวังไว้เลยนะเนี่ยไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะมาเห็นด้วยตาของตัวเองเนี่ย จะเดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆก่อน ส่งไลน์บอกเพื่อน กด J เพื่อเปิดอะไรเปิดแมปวะ Key to track quest นั่นแหละ quest แล้วก็ทั้งหลายแหละ นี่ Origin แล้วก็แบ่งเซิร์ฟใช่ไหม น่าจะอย่างนั้น โอ้อันนี้อะไรเอ่ย Sky Bus สวัสดีครับ ทาดา ว่าง่ายนะหนูนี่นะชื่อว่าสวงสวงเอ็กซ์เพรส บริการทุกวัน อ๋อ นี่มีแค่6อันเอง พอดีโลกนี้นะมันมีทั้ง6เขตอะ มันก็จะนานเกินไปหน่อยแล้วถ้าเราจะแบบว่าเดินเท้าน่ะ เดินไปมันก็เมื่อย จะดีกว่าไหมถ้าใช้โซนส่งเอ็กเพรส เดี๋ยวนะ นายไม่มีตั๋วนี่นะ กลับมาตอนที่นายมีตั๋วแล้วกันนะ เขียนได้ quest ต้องมีตั๋ว ก็คือ fast travel นั่นแหละ ฮึบฮึบ อุ๊ย อะไร เก็บตังค์ได้ด้วย อุ๊ย เก็บตังค์ เออ บาทสองบาทก็เอาหมด อ่ะ เก็บไป เอ้ย ข้างในมีหีบ ข้างในมีหีบเข้าได้ไหม เผื่อมีซุ้มหลอกตา ไม่มี อ๋อ เนี่ย รูปปั้นที่เห็นตอนแรก พออันใหญ่ๆ แล้วก็เป็นเหมือนนกเลย ก็นกนั่นแหละ ไป ฮึบ ข้ามลำธาร ตีกล่องไม่มี โอ้โห อุตส่าห์ทำลายกล่องกันนะ อันนี้อะไรเนี่ย หินมันแปลก ตีได้ปะ ไม่ได้ โอเค ไปต่อกันได้ Northern Crossroad ทางแยกทางเหนือ อุ๊ย อันนี้เป็นตัวหมาในสติกเกอร์ วาดรูปมอเทส ว่าไงตัวน้อย ชอบวาดรูปอะเปล่า ฉันน่าเป็นศิลปินเลยนะ แล้วก็เดินทางรอบโลกเลย เพื่อจะมา paint รูปของวิวสวยๆ แล้วก็ฉันทิ้ง footprint ก็คือรอยเท้าของฉันไว้ ในที่ที่มันแบบเหมาะกับการ paint ด้วยนะ นี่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 มาเอาเครื่องมือไปเร็ว จะได้วาดด้วย เย่โอ้โห โยนให้กันได้ไงเนี่ย เครื่องมือวาดรูป เป็นเซตของหลักการ อุปกรณ์การวาดรูปที่โดนให้โดยมอเทส เป็น นักวาด สามารถวาด วิวสวยๆ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจ Drawing Journal ถ้าคุณ สามารถวาดรูปตามที่อยู่ในไอ้ footprint เขาเนี่ย footstep เนี่ย มี mark ให้อยู่ แล้วก็มันอาจจะช่วยมีเบาะแสในการปลดล็อกที่ใหม่ๆ แล้วก็ดูใกล้ๆ อะไร take a closer look at your drawing by อ๋อ ก็วาดเสร็จแล้วก็มาดูซะ อาจจะมีคำใบ้ในการปลดล็อกที่ใหม่ๆ โอเค โอเค ลองวาดดูคุยก่อน เอาเลย ลองวาดดูสิ โอเค แสดงว่าเราเจอรูปโลกนี้เราต้องวาด อุ้ยถอดหมวก โอ้โห น่ารักจัด น่ารักจัดจัด เออ เอา panoramic view โอเค แปลไม่ออกข้ามเลย โอ้โห ก็มีหัวสวรรค์เหมือนกันนี่นะเจ้าตุน ถ้าเห็นสัญลักษณ์พวกนี้แล้วก็ลงไปวาดเลย แล้วก็ไอที่เขาบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันมี หิน แล้วเราดูจากไหนวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ดูจาก journal ใช่ไหม ไม่ใช่ กดดูไม่ได้ช่างมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บตังค์ครับ ใครทำตังค์ตกไม่รู้ ของเราหมด อันนี้ก็ยังนั่งได้ เอ้ย คนใบไม้ทอง ทาดา ใบไม้ทอง ไอเทม rare สามารถหาได้ในพุ่มไม้ โอเค ไป้า อุ้ย cutscene เฮ้ย ลิงใส่หน้ากาก โอ้เราเดินต่อมแต้มมากเลย มาเข้ามาถึงป่าแล้ว นี่อะไร หืม เฮ้ยศิลาเปล่งแสง ปึ๊บแต่ว่าก่อนจะไปหาศิลาเผื่อมีตังกับใบไม้ทอง เก็บตังค์ได้สัก50 บาท กลับบ้านเถอะไป ปึ๊บ ข้าม นี่มีหีบด้วย ฮู้อะไรอะ Strong Beetle ดวงเก่ง ทั้งหน้านะมันป่าลึกนะไอ้หนุ่ม มันฮะอะไรเนี่ยชีวิตมันก็เหมือนกับ ต้นไม้กับหญ้าที่มัน ค่อยๆเจริญเติบโต นายจะไม่มีทางรู้เลยว่าข้างหน้าจะมีอะไรรออยู่ ถ้าไม่สามารถ แก้ไขตรงนี้ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ test เหรอ test ทำแค่นี้ไม่ผ่านถ้าน้องทำแค่นี้ไม่ผ่านน้องจะโตไปทำอะไรได้คะ โอเคครับพี่ อันนี้เปิดอะไร อันนี้เปิดอะไรโอเค ตีมั่วไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้เปิดฝั่งนี้ไหม ต้องไปเปิดอันแรกปะเดี๋ยวนะ มันต้องเป็นอันแรกที่เปิด อ๋อนี่อันนี้ไม่ใช่อันแรกโอเค อ่านแล้วลุง ไงครับอ่าฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยมมากเลยไอ้หนุ่ม ก็เจ้าพิสูจน์ความสามารถของแล้วเดี๋ยวสอนวิชาให้ วิชาเป็นกล้าม ได้อะไรเนี่ย พลังแห่งด้วงแกร่ง คุณได้พลังจากด้วงแกร่งก็สามารถ ผลักหินได้แล้ว ลุงความรู้สึกว่าเราได้เจอกันอีกนะ ขอให้พระเจ้าอวยพรส่วนลุงบินไปละ พุชโอเค ดันหิน อ๋อเนี่ยไอหินตอนแรกเราก็น่าจะกลับไปดันได้ทีนี้ไปล่างก่อนแล้วกัน อู้ถ้าดันน่ารักมาก ไปล่างมีอะไรให้เก็บ นี่อ๋อนี่ไง หีบ อันนี้อะไรเกรด2ผลไม้เกรด2ผลไม้ป2สดชื่น และจุยซี่700โกเนี่ยแค่นี้กลับบ้านเถอะ700นี่มันอยู่ได้เป็นอาทิตย์ นี่ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะก็คือเดินไปเอาหน้าแนบก็ผลักได้ละ ข้างบนตัวอะไร โทษนะครับผมหาตังค์เฉยๆครับ มันผลักไม่ได้ โอเค ด้านขวามือล่ะ ไม่มี ไปต่อ ดีครับเราไม่ตะโกนเรียกเขาหน่อยเหรอ ฮึบผลไม้ป.3 เกรด3อันเล็กแต่ก็หวานอร่อยฉ่ำ อันนี้อะไรเอ่ย ไวซีด ก็คือเมล็ดพืชป่า อันนี้อะไรเอ่ย ไม่ดู ตีไปก่อน ฮึบ ไม่ให้ตังเลยโซนนี้เหมือนให้มาเคลียร์เฉยๆ ตีโอเค เปิดละ เปิดแค่อันเดียว ก็ต้องมีอีกอัน ฮึบ ฮึบ ตุ๊บตุ๊บ โอเค ทีนี้อ๋ออะไร reset อ๋อโอเค ถ้าเราทำ puzzle มันแล้วมันมั่วสินะ อันนี้เราต้องอ้อมไปมันคือหลุมใช่ไหมเราเดินได้ไหม ไม่ได้โอเค โอเคตีลองดูสิมันได้อะไร ปึ๊บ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  อันนั้นเปิด แล้วเราต้องไปตี เราต้องตีดักไว้ก่อนไหม อันล่างเปิดแล้วก็ทำย้อนถูกไหม ไม่ใช่สิ ยังไงวะเดี๋ยวงมก่อนโอเคถูกแล้วทำย้อนจริงๆต้องทำย้อนเลย โอเค เจ้อ้าวถูกทางไหมวะ ไม่ถูกอ๋อหรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับปริศนาตรงนี้งั้นเรากลับไปข้างล่างหน่อย ดันไปลูก เรามาฝั่งนี้ใช่ไหม ใช่มันไม่เกี่ยวกัน ต้องดูก่อนว่าเราต้องดันไปฝั่งไหน เราต้องเลี้ยงลูกล่างไปข้างบน ปึ๊บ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 เอ้ยอ้าวแล้วทีนี้เราจะดันออกมายังไง มันก็ไม่ได้สิแต่ลูกนี้ต้องมานี่อยู่แล้ว แสดงว่าผิดลูกใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ เอาอันนี้เข้าไปก่อน โอเค โอเค เราก็นั่นแหละดันทางนี้เลย ฟึบฟึบ แล้วก็ไปใส่ฝั่งนู้นนี่เขามีช่องให้เราอันหนึ่งเพื่อให้เราดันได้ โอเค ปึ๊บโอเคเปิดแล้ว ใครก็ขยันทำปริศนา ตอนเข้าบ้านเข้ายังไงอะ หีบใครไม่รู้ ขอหน่อยแล้วกัน ทาดาอีก500โอ้โหย หนูมาต่างโลกแป๊บเดียวหนูมี1,200แล้วนะ เฮ้อันนี้ไปได้ อุ้ย น้ำพุแห่งสมาธิ วาดรูป ชุบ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  อุ้ยถ้าวาดมันน่ารักมากเลย อุ้ย สวยมากครับ ดูน่าสงสัยโอเคนั่นแหละไม่มีอะไรน่าสงสัยหรอกมาถึงโลกนี้ได้ก็สบายแล้ว quest ไปฝั่งนู้นแต่ว่ามาแวะนี่ก่อนมีอะไรไหมโอเค อันนี้อะไรเอ่ย ดวง โอเคครับไม่ดื้อแล้วแต่ตามทางป่า สะพานไม้Eastern Canyon มันคือ อะไรนะ ผาภูเขาใต้ภูเขาตะวันออก อันนี้อะไร ตีเหรออุ้ย เอาวะ เย่ ได้ผ้าก๊อซ เศษผ้าสิ อันนี้ตัวอะไรตัวเราเหม็นนะ สกปรก สถานะสกปรกทำให้เราตอนที่เราไปติดจากการย่ำเหยียบ แล้วก็จะทำให้เราอะไรเอ่ยมันคือเอาว่าเป็น debuff แล้วกัน ล้างน้ำได้ไหมนี่บ่อน้ำพุร้อน สามารถ เป็น BKB ล้าง buff พร้อมฮิว สวัสดีครับ โบซง รู้สึกดี นายก็ชอบ น้ำพุร้อนเหมือนกันเหรอ ที่เนี่ยนะมีน้ำพุร้อนเต็มไปหมดเลยนะ ความฝันฉันก็คือ ได้ไปแบบ ทัวร์รอบโลกน้ำพุร้อน ไปแช่ให้ชุ่ม แต่ว่าฉันออกจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่ามันอบอุ่นเหลือเกิน ช่วยไปแทนฉันหน่อยได้ไหม ได้ quest โอเค ขอบคุณครับ ที่พักอาบน้ำแล้วกันทีนี้ White Bird โอ้มาแล้วมาแล้ว ไหนช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย พอดีว่าเจ้าลิงมันไม่ให้ฉันเข้าน่ะแล้วก็ฉันอุตส่าห์ตะโกนเข้าไปข้างหลายทีมันยังไม่มีอะไร ตอบกลับมาเลย แต่ฉันคิดว่า มันมีของฉันอยู่ในถ้ำเนี้ยนะแต่ว่าเปิดประตูถ้ำไม่ได้ อะไรนะนายก็อยากไปที่ Village of the Sun เหมือนกันนั่นเหรอ ฉันพาไปได้นะถ้าสามารถเปิดประตูนี้ได้ ตัวเรายังไม่พูดเลยเร็วหน่อยสิพวกนกน่าจะเอาของไปเอ้ยเดี๋ยวนะแปลผิดนี่หว่าช่างมัน ไม่มีเวลาแล้วนะรีบหน่อยรีบไม่ทำเองอะฮือ อันนี้อะไรกล้วยสองกล้วยหนึ่งกล้วยสอง กล้วยสองกล้วยหนึ่งกล้วยสองตาหูจมูกปาก ตาหูปาก ก็ตามนั้นเลย อ่ะดันดันดัน หูสองอัน ตาสองอัน ปากหนึ่งอัน เย่เปิดประตู โอ้เจ๋งไปเลย แต่ว่า น่ากลัวอยู่นะ ถ้าเข้าไปอ่ะ เข้าไปหน่อยได้ไหม อะไรเนี่ย โคตรไม่น่าไว้ใจ Monkey Warehouse โกดังลิง โอ้ เดินไปทางนี้ได้ด้วย โอ้ อะไรเอ่ย ตีได้ด้วยเหรออ๋อ แสดงว่าต้องยังไงเราก็ต้องมาเปิดฝั่งนี้อยู่แล้วสินะ โอเค ทีนี้ต้องดูว่าต้องทำยังไง puzzle รัวๆไอหินนี่เราลากได้ เราดันได้ โอเค ใช่ไม่ใช่ยังไงก็ช่างมาละ นี่ปิด แต่มาฝั่งนี้ได้ แต่มาฝั่งนี้ได้เพื่ออะไร เราต้องไปทุบมันอีกรอบ อึ๊บ ก็ไม่ได้สิวะ โอเค อันนี้ดันสุด อันนี้ก็ดันสุด เก็บผลไม้ เย่ได้หัวใจเพิ่มด้วยนี่นะ โอเค ทำย้อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ย้อนต้องย้อนไงวะ อ๋อ นี่แค่นี้ โอเค ตีเข้าไป ปลดล็อก มันไปปลดล็อกอะไรบางอย่าง ทำงานที่อื่น ไม่ทำงานที่นี่ โอ้ ตอนเข้ามามันคงทำปริศนากันมันๆ นี่ อุ้ย ตีติดขี้ อือ อือ อุ้ย เก็บตังค์ก่อน โอเค นี่แน่ นี่แน่ ตัวมันโคตรน่ารัก อ๋อ มีแค่นี้เลยเหรอ ห้องนี้เป็นห้องตีมอน อีกฝั่งปริศนา โอเค น่าจะได้ละ แต่หนึ่งกล่องก็ไม่เว้น อ๋อ ไม่มีอะไรเลย โอเค เปิดทางละ ไปต่อ Quick Slot สามารถเอาของมาใส่ Consumable โอเค ทีนี้เราจะเอาของเรามาใส่ยังไง ตัว I ไหม Inventory โอเค ถูกต้อง หินนี่ไง อ๋อ ไม่มี ยังไม่มี ของอื่น use Quick Slot Quick Slot ไว้ช่องหนึ่งแล้วกันนะ อู้ อันนี้ของแรงเลยฮะ ใช่ไหม บวกตั้ง5หัวใจ โอเค แค่นี้แหละ เก็บไปก่อน พังกล่องได้ไหม ไม่ได้ งั้นก็เปิดกล่องเลยแล้วกัน ได้แล้ว ผลไม้เกรด3 อันนี้ล่ะ Cleansing Drop Clean your body when you 18 ก็คือล้างบัฟ ใส่รีเปล คำเตือนห้องนี้นะ มันต้องได้รับการอนุญาตจาก เจ้าลิงก่อนเท่านั้นนะจ๊ะพรรคพวกลิงโกดังของลิงก็ต้องให้พรรคพวกลิง มา approve โอเค อะไรอะบอสอะ บอสปะอุ้ยเหมือนจะใช่ ทำไงตีอู้ ตี ตี อือโอ้สบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยววิ่งชนวิ่งชนไม่ได้วิ่งชนไม่ได้ เย้ ตูมไป กินได้ไหมกินโอ้โหถ้ากิน จบแจ๊บจบแจ๊บมากเลยลูก น่ารักสุดๆนี่แท่นบูชา โอ้ระเบิดตด คว่ำเลย โอ้โหน่ารักจัด Village of the Sun อ๋อมาถึงแล้ว โอ้ ว่าดูนี้ด้วยโอ้นี่หัวหน้าเผ่า หัวหน้าเขาเรียกว่าอะไรผู้นำหมู่บ้านเรียก ผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะ กล้าดียังไงถึงมาขโมยสมบัติของพวกเรา นี่ เดี๋ยวไปหน่อยได้ไหมมองอะไรไม่เห็นเลย อ้าวอ๋อตัวแค่นี้เหรอเนี่ย อะไรนะ ได้ตรวจสอบกระเป๋ามันยังอะ โอ้เราดีเราเจอ ขนนกเรืองแสงอยู่นึกไม่ออกค้างขนไว้ก่อนเดี๋ยวนะขนนกเนี่ยนะ ตอนแรกคิดว่าไอเด็กนี่มันจะเป็นแค่เด็กขโมยธรรมดา มีคำโบราณโบราณเขาเคยกล่าวไว้ว่า อีโชว์พลังด้วย จะมีคนที่มากับขนนกเรืองแสง แล้วก็จะมารวมทุกอย่างรวมชิ้นส่วนที่หายไป แล้ว ก็คือ reunite ใหม่ เก็บผลึก ฉันไม่รู้หรอกนะว่า ไปเจอขนนกไอ้พวกนี้ได้ยังไงแต่ว่า ให้ฉันได้ ทดสอบนายด้วยเถอะโอ้ทำเสียงให้ดีแล้วกันโอเค แล้วก็ข้ามไปที่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ trial เหมือนด่านทดสอบ โอเค ไปหา skill of the sun skill อันนี้มันคือ มันแปลว่าอะไรวะ ช่างมัน โอเคที่ วิหารแห่งตะวัน อยู่ทางเหนือของหมู่บ้าน โอเคครับ วาดรูปกันครับ นี่โอ้ว่าสวยก็ โอเคครับผมก็ทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวนะ สักวันหนึ่ง ข้าจะได้เป็น หัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน อีกนานนะลุง โอเควันนี้ก็บริการราคาโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปนี้ต่อก็เม้นต์มาบอกผมด้วยแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ